ขายังทางที่ปังปัง
A ant B bird
หนู
C cat
แมว
D dog
สุนัข
D duck
เป็ด
F fish
ปลา
Rhino Bat
ฮะ
Bat
แต่เป็ด
Bat Bat คือตัวอะไรลูก
แบทก็คือค้างคาว
เก่งจัง Camel
อูด
Crocodile
จระเข้กุ๊ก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 เอาหางกักยิกกักยิกกักยิก
Rhino
และหนู
และ
และหนูและ
ไหนน้อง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 ลองไอ้นั้นก่อน
ฮะ
คืออะไรนะทำไมไม่อะไรเมื่อกี้
ทำไมไม่ตื่น บ่ายกี่โมงแล้วทำไมไม่โทร ไม่มีคน ไม่มีคน
ไม่เห็นโทรหา
ไปเห็นโทรหา
แฟนผมคอพับ
พับพับพับ
ตอนนี้ยังหลับ
ยับยับยับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเล
แฟนผมคอพับ
ย พับพับพับ
ตอนนี้ยังหลับ
ยับยับยับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ มาให้จุ๊บน้อง ไปซิ่งเลย ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณครับ
ครับ